เพลงนะบาด
หั่น
แม่นบ่
หั่น ไอ้ลีเนาะเพิ่ง มันไปว่าไผอะไร เตี้ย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 
<laughs> เออ
มันตอน
ใช้จิโร่น่ะนี่บ่
อยู่ของหันเด้
เบิ่งเบิ่ง ใช้คือบ่มีหยังจักโต
โอ้ย
และบาดนี่
ไปเก็บแม่บ่เวียง
อยู่ใช้
เอาแล้วพุ่นเด้ พุ่น
โอ้เป็นโทษแล้วข่อยอยู่ใช้บาด เต้นมาทางนี้แต่กินบ่เห็นช้ำน้องดอย
หันเด้ เฮ็ดดีๆเด้อ
อ๋อโตเท่าไรนี่ครับมันเฮียนี่
โอ้ยตัวละพันไหม
ตัวละพันบุ
อืม
แม่นบ่สามตัวนี่
อืม
เออเดี๋ยวข่อยจี้กิน จักหน่อยก่อน อืม นางดอยไปคุดที่รอ
เห็นบ่
เมื่อคืนนี่ผัวไปอัน อ่าก้านเหรอวะ
เครียดเห็นบ่ขุ
ใช่
เห็น
อันนี้
เออ
ได้เท่านี้บ่
มันบ่หลายนะ
เออคือได้หน่อยแต่ว่า
เอามา
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะเพียงเนาะเบิร์ดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดี อ่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าแม่แม่เบิร์ดสุขูสุคนที่คอยให้กำลังใจพอเวียงเนาะเพียงเนาะกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ อ่าจังไรก็แล้วแต่พี่น้องเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาต่างๆนานาก็ อ่านเบิดทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆที่ว่าเขามาให้ กำลังใจพี่น้องเนาะคอยคอมเมนต์บอกนั่นบอกนี่เนาะพี่เนาะ มื้อนี้ก็ แวะเวียนเข้ามาอัปเดต คลิปทางบ้านทางเฮือนของน้องดอยหลังจากที่ว่าบ่มีคนเข้ามาหาเพิ่นเมื่อวานนี้กันเนาะพี่น้อง
เที่ยวตะผู้บัวไกลโอ้นับได้ใช่
เอาพี่น้องเนาะ กลับเข้ามาทางพี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาทางบ้านทางเฮือนของอ้ายบุญเกิงน้องดอย เงียบ นิบพี่น้องเนาะ แดดอดีบะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิเบิดผลนะบ่บะนี่พี่น้อง เอฟ ซี เออ อ่ะสบายดีแล้วน้องดอย
สบายดี
โอ้พักเจ้าใหญ่ไปแล้วบัดนี้เนาะ
ง่ายแล้ว
เปิดได้ไหมประตูนี่ไผสิช่องเขาเบิ่งอยู่ในพุ่น
ช่องบงเลยมันสิเป็นหยัง
เจ้าโฮดแล้วเลย
บ่ได้หดนะ
บ่ได้โฮดเลย
อืม ตอนแรงสิหด
ฮะ ตอนแรง
ตอนแรงเมื่อเช้านี้ก็ไป
กินจักเทื่อได้นี่
ไปขุดจิรอยังบ่ได้กิน นี่ค่อย
ยังบ่ได้กินจักเทื่อ
ค่อยเฮ็ดไม้อันนี้
ปลูกไว้ยังแค่ยังบ่กินจักเทื่อ อ๋อผักหอมนี่ก็ออกลายได้นี่นางดอย
อืม
ต้นยังชานี่
อยู่ไส
เป็นคุมนี่
นี่
เออ
มักแตง
โอ้
มักแตงมักแตง
แสดงว่าหมักแตงนี่ก็หลายเติบ
อืม
เริ่มงามแล้วบัดนี้เนาะ
งามนะ
เด้หมาจะมาได้ฮะไอ้เกิ่งมาได้จักหน่อย
อยู่ไส
เด้นี่
ผักกาดบ่นี่บ่บ่เวียง
ใช่
พุ่นเด้
สลัด แล้วเจ้าเฮ็ดเป็นคุมเป็นคุมแล้วเจ้า
บ่พุ่น
กาดตัวนะ
ผักกาด
เจ้าเฮ็ดเป็นคุมเป็นคุมแล้วเจ้าแบ่งเด้อผักสลัดเด้อ
แม่
แบ่งปลูกใส่คุมไว้ เต็มสวนแล้วบัดนี้เนาะ
เด้อ
เต็มสวนนะผักบัวนะตัวได้เจ้ากินได้
พุ่น
ตัวนี้กินบ่ได้บ่
บ่
ให้เกิ้งบ่ตัวนี้
ให้ผู้เขา
เออ หากยังไม่ลองผักอย่างจักอย่าง
ยังบ่ได้ลอง
ปลูกไปซื้อเนาะ
ให้มันใหญ่ให้มันใหญ่ก่อนตังก็สิลองเอง
ให้มันใหญ่เจ้าจึงสิลองเอง
นี่
ผักยังใช่ตัวนี้
ผักยัง
ฮะ
ผักยังเขาสิ
ไผเอาให้ใช่
บ่นม
บ่ลุง
อืม
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันได้อตัวนี้
มันขึ้น มันขึ้นตังกกไม้หั่นเด้ขึ้น
บ่แม่นกกอัน มักถั่วเสียนบ่
แม่นแล้ว
กกมักถั่วเสียนมาจักบ่
อันไหนอากูอันไหนบักทั่วนี่
ในมักถั่ว
แม่น
อืม
ตอนแรกตั้งชีหด
ตอนแรกยังยศมันยังจะกินใบมันน่ะนี่
อยู่ไส
ขาดมันปิดๆนี่กก
จักเลยคอได้บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
คอได้บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
จักไหนได้เอ้า เอ้า
อิหยัง
ไปเอาส่งน้องไปเบา
อืม
อันนี้มาแกล้งคอยขุดใหม่ พ่นไว้ไล่ได้ขุดอันนี้ได้
ใช่
พุ่น
พรไม่ได้
อืม
พรไม่ได้ปลูกบ่
แม่น
เจ้าบ่คือบ่ปลูก
ให้พรเวลาปลูกให้คอย
ให้พรไม่ได้ปลูกให้เจ้า
แม่น
อืม
ผักผักหอมนี่
ออกก่อน อัดบุ ให้เจ้าอัดประตูก่อนนี่ขนไก่นี่ ขนไก่นี่มีหลักฐานแล้วนี่
ว่าไก่แต่แต่คอยเอามาพีเด้อ มียา
แม่นบ่
นี่
ขน
ใหญ่บ่ใหญ่
ขนไก่เออคือว่าว่าไก่อัน
บ่บ่
<laughs> คือว่า
เคย
คือว่าว่าไก่เหี้ยไก่ตายแล้วไปต้องไปถามบุญมีบุญเพ็งนะบาด
ฮะ
แม่นบ่
ฮะ ไอ้ลีเด้อเพิ่ง ไปบ่ไผอะไร เจ๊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 
<laughs> เออ
มันต่อ
ใช้จิโร่น่ะนี่บ่
อยู่ของหันเด้
เบิ่งเบิ่ง ใช้คือบ่มีหยังจักโต
โอ้ย ตาเจ้าบ่เห็นบ่ซะ
โอ้โหนั่งดอยเลือดแล้วว่ะ
<laughs> เลือดได้ คือตาเจ้าเฮ้ยจีเราค่อยออกได้
เลือด โอ้โหเฮ้ยเอ้า เฮ็ดจังได๋บาดนี่
ไปเก็บแม่บ่เวียง
อยู่ไส
เอาแล้วพุ่นเด้ พุ่น
โอ้เป็นโทษแล้วข่อยอยู่ไสบาด เต้นมาทางนี้แต่กินบ่เห็นซ้ำนั่งดอย
หันเด้ เฮ็ดดีๆเด้อ
อ๋อโตเท่าไรนี่ครับมันเฮียนี่
โอ้ยตัวละพันไหม
ตัวละพันบุ แม่นบ่ว่าสามตัวพัน
สามตัวตัวละพันนะ
โอ้นางดอยได้จิโร่ลายแท้นี่ พอจึงอยากขายตัวละพันดอกอันนี้
โตละพัน
ให้ไปขุดนี่มันเพลง
คอย
เจ้าบ่
คอยไปขุดเอง คอยชี้ยันยัง
แม่นบ่เจ้าบ่คือแม่เจ้าแม่จะตัวบ่ เออเจ้าไปน้ำกันกับแม่
นี่อะไรก็ปูนี่บ่เวียง
ใช่
มาได้หลายนะ นี่ เพื่อคอยไปเยืองเคยเห็นบ่
สามตัวนี่
อืม
เออเดี๋ยวข่อยจี้กิน จักหน่อยก่อน อืม นางดอยไปคุดที่รอ
เห็นบ่
เมื่อคืนนี่ผัวไปอัน อ่าก้านเราอะ บ่
ขยันเห็นบ่ขุ
ใช่
เห็น
อันนี้
เออ
ได้เท่านี้บ่
มันบ่หลายนะ
เออคือได้หน่อยแต่ว่า
เอามากินโลด
บ่มีไผกินบ่
บ่มีไผกิน
เออบ่มีไผแล้วข่อยสิเอามากิน ช่างว่าถ้าบ่อยากเขียดให้เกิ่งที่บ่ให้บ่
บ่นะ มันว่าให้มาบ่เวียงเด้อบ่เวียงมา
เออเราบอกไว้แล้ว
เออ
อืม ไปดีป่ะลุงกัน เลย
ใส่ถุงยางมี
คือบ่ใส่เกิบฮะ
บ่ ใส่ถุงยางเจ้ามีถุงยาง
เออได้ข่อยสิหาใส่ดอก ไปข่อยเมื่อก่อนครับข่อยบ่ลืม
อย่าลืมนะ จุ๊บแน่แล้วแกกลายชมก่อนเดี๋ยว
อืมยังเหลือเท่านี้บ่ไก่บัดนี้นะ
เหลือตัวนี้แล้ว
เหลือสองตัวนี้
ไม่
กินเบิดแล้ว มานี่สิถามนี่แม่นอดีบ่ไก่ตาย่นะ
บ ไก่ตายลี่ไก่ตีนี่ตีนี่นี่
บ่ ตายดีบ่มันเป็น
คอยเกี่ยวเข่านอเพิ่ง
ไผเฮ็ด
ไก่เยอะนี่
ไก่ตัวนี้บ่เฮ็ดนะ
ไก่ใหญ่ๆนี่
เออแล้วตายครั้งนี้ แล้วเฮ็ดอะไรบัด กินบ่ แม่เจ้าคือว่าไปทิ้มซะ
คอยบ่ได้คอยบ่กินคอยคอยขี้เลือด
แม่เจ้าบ่กินบ่ เจ้ากินบ่เจ้ากินกับไผ
พวกคอยกินคอยบ่กิน
<laughs> เอ้ยกินเบิดกูคนเนาะ
บ่ได้คอยบ่ได้กินเด้อ
เออกินเบิดกูคนนะว่าว่าบ่กิน
คอยบ่กินบ่กินหนูลูกหลา
เอาเปลี่ยนส่งให้บุญมีก่อน
<laughs>
บุญมีเหี่ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญมีเหี่ยวเปลี่ยนส่งบุญมีก่อน
ไปตากช่องน้องไปลูกหลา
ไปคุดจิโร่เมื่อเช้านี่ก็ได้หลายโตเติบแสดงว่าไปลนเติบอย่างไรซ้ำนะ
โดนตุ๊บเลยเข้าไป
เนาะ
อืม
ไปเมื่อนั้นยังบ่ได้เนาะ
ยังไม่ได้ตอน
ไปเมื่อนี้ได้
วันนี้เฮงเฮงบันเพ็งเอาลูกคอยคอยไปขุดอีก
ถ้ามันเพ่งเอาบุญมีนี่เจ้าจะไปคุดอีก
อืม อืม
ไปกับไผ
ไปผู้เดียวคอยไปเชียน
กินคู่มือบ่ยาเดี๋ยวนี้
โอ้กินข้าวมือแล้ว
เออลาบเลยดิ
หลับแล้ว
ตอนนั้นหู้ว่าเจ้าของเป็นอยู่เป็นยังจังปะ ยังบ่กิน
เจ้า
ฮะ
บ่ฮู้ตัวนั้น
เอฟ ซี เพิ่นบ่แพงนะคำเจ้าบ่กินยาบัดนี้นะเพิ่นว่าปล่อยให้ตายโลดเพิ่นว่า
<laughs>
เจ้าบ่ย้านบ่
ย้านแล้ว
เออ ย้านก็ต้องกินยา อย่าฮื้อขึ้นเจือลูก อย่าให้ลูกอมได้ไหมนะ
มันตายบ่ซะไหม
ไม่ข่อยได้สิตายลูกเจ้าบ่ตายแล้ว บีบจะดีบีบให้มันนั่นจะดีจังหนีบใจเออ
แล้วem phải chọn nó con chọn
อืม
เทียนเวีย
เขียนเวีย
เขียนได้ได้ธงมานะได้เขียนยังไงได้ไล่ธงนะ ธงจนแหล่
<laughs>
ธงจนแหล่ยังบ่อันเขียนหนังสือยังบ่เป็นอยู่
น้องค่อยเห็ด
คือบ่ให้แม่ตบให้ซะ คือบ่ให้แม่ซักให้ให้มันมันใหม่นะมันเก่าเบิดแหละ
เดี๋ยวเราคนนี้ดูน่ะ
เออ
จุดสัก
อย่าซักนะมันเว้า มันสิเป็นหยัง
แม่จะแห่
มันก็มินนะบ่ซัก
คอ มันสิขาดมันว่า
โอ้บ่ซักแล้วแฮงสิขาดมันมิน แต่เสื้อยังตบให้มันใหม่ธงก็ต้องตบให้มันใหม่แหละ
ไปซื้อละมัน สิตัดเขาบ่
อย่างว่าแล้วใครสิฮู้เนาะ
อืม ตัดเอง
ตัดเอง
เอาจาก
มาจากตัดบ่
อืม
จังไวบ่
แม่ เจียวนี่ยังบ่ไหว
อืม ไผจะไปเขียนใส่ธงมันกลัวจนมุ่นเบิดนี่ อ่าปึ้มได้ซะไปทางไหนปึ้ม
ผมโอ้โห
จีกทิ่มมาแล้ว
คอย ตีบทิกหมดแล้ว
ไปเฮียนเฮ็ด
นั่นล่ะตัดนี่นะนี่เขียนแบบนั้นนะ
ห่านห่านพากันเขียนใส่ธง
นะ นะ
ห่าน
นะ
พากันเขียนใส่ธง
เห็นบ่
ก็เปื้อนในธง โอ้ยนางดอยเอ้ย
พอพ่ออย่าเขียนอย่าเขียนมันเปื้อนแล้ว
เออ
ไปตบอีกเด้อ
มันเปื้อนเลย
ไปตบ สูบน้ำ
โอ้ย แม่จะแห่แม่แม่หนูไป
โอ้ยยังไม่เชื่ออ๋อเหนื่อยให้บ่ โอ้ย
เวลาลูกเหี่ยวเวลาลูกยังให้ข้าวเปลี่ยนอ่าส่งให้มันยันมันเป็นคันเป็นหน้า
บ่
เป็นไปตัวทีบ ต้องคำต้องคืนน่ะนอน
เอาเอ็มก่อนเอาเอ็มไปช่วยหน่อย
กลางมุ้งกลางอยู่บ่เดียวนี่มุ้ง
กลางเลยแล้วก็อืม
เบิ่งมามื้อนี้คือบ่เห็นหน้าบ่เห็นนั่นยุงครบปานใดมื้อนี้ แสดงว่ายุงบ่ได้ครบมื้อนี้เนาะ
นี่มาเวียงเป็นยังไงนี่คอยเห็นเดี๋ยวมันเป็นตุ่มนะ
ใช่ ใช่นะ
นี่เด้ นี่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 
ไหนเบิ่ง
มานี่นี่เพิ่ม อย่าเห็ดแบบนั้นนะเห็น
โอ้
เห็นเป็นตุ่มเห็นลูกคอน
โอ้คือมือคือเบ่ง
ฮะ
มือคือเบ่งเจ้าจะระวังเด้อเจ้าจะพเจ้าจะไปจุ้ยมันเด้อ เจ้าเจ้าจะไปคิดเด้อยันเป็นนั่นทั่วทีบเด้อ
จักแล้ว เออ
มาเอาตักมาปะมาไปเดินฟ้า
คือเป็นคือเป็นตุ่มแบบนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มือนี่
เบิ่งให้ปลาดุงเบิ่งนี่
เป็นเรื่องอะไร
เออเป็นตุ่มขาวๆเป็นนองเด้นี่
เป็นน้องได้ขอพยานนะ
แม่นเจ้าจะไปเคลียร์มันเด้อ
เออ
มันเป็นไปทั่วทีบเด้นี่
ดีเลย
ที่ใช่มือมันแบ่งอันนี้
ฮะ
มันแบ่งขึ้น
ฮะ มันหัดอันนี้ นี่คอยบอกให้ตัดตะกี้น่ะคือบ่ตัดอันนี้เชือกผูกแขนนี่จนหัดมือลูกนี่ นี่
อันนี้นะแบ่งนะมาตัวนี้นะ
เออ นี่เอาเชือกผูกแขนเอาออกแน่นี่ มันหัดโพดอันนี้มือแขนลูกจนกิ้ว
อืม
นี่ซ้ำมุนเพ่งนี่ได้นี่มันดวงนี่
แค่นี้แต่นี่มันจอย
เออ อันนี้ผูกจนแขนลูกกิ้ว เอาออกเด้อแก้ออกเด้อ
ดู
ตัดออกรถ โดยชื่อได้เฮ็ดได้คำโดยโดยชื่อบ่ได้เลย
เฮ็ดซื่อได
เฮ็ดได้ชื่อบ่
<laughs> เฮ็ดได
เว้าโดยชื่อบ่ห่างบ่เฮ็ดบ่
เฮ็ดเออ
ฮะเฮ็ดบ่คือบ่เฮ็ด
ถ้าผัวก็
ถ้าผัว
หน้าตัดซื่อๆก็บ่
ยันผัวให้บ่
แม่น
คำตัดไปตัวทีบนะยันผัวให้
ไม่ให้
อืม
อีดะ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 
คำตัดไปตัวทีบด้วยบ่
ตอนแรงตั้งสิตัด <coughs> ปลูกใหม่อีก
อ๋อตัวแรง
<coughs>
อืม
ไปซื้อน้ำมัน
ชื่อเพิ่นไปซื้อพากันไปซื้อน้ำมันอยู่ไส
เอา อยู่เมืองแล้วเอ้ย
เมืองชนบ่
แม่น
โอ
สิ้ตัดเขาวังนี่ ตัดให้มันเหลวอยู่พูนพูด มันเหลวเร็วเรียบร้อยเหลวเลย
เดี๋ยวเลยบัดนี้เนาะ
อ่า เจียวนี่มันเด็ดบ่เจียวดอกอีกนี่บ่เจียวดอก
หึ
มันบ่เจียว
เกี่ยวบ่เกี่ยว
ตัดเอาติจักข้อยเคยเห็นแล้ว
โอ้
ตัดติจัก แล้วแต่เขาแหละเขาเจ้าเนาะบ่เวียง
อืม
กันเขาขอย คอยบ่มีเขายัง มันยากมากมันยากให้เจียวตัวนั้นพูนตรงนั้นก็อีกอยเลย
บ่
ทางนั้นก็อีกอย
เคยเกี่ยวเป็ด
หึ
มันเพ่งไปไปเจียว
เจ้าได้จักพรมื้อเช้า
ไปเจียวเขา
ห้าพร
ไปเจียวเขาแล้วขึ้นมาอีก
อืม อืม
ไปเจียวเขาแล้วขึ้นมาอีก
มันเพลงนะ
อืม
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
โอ้ยก็ บ่ได้เฮ็ด ดูคอยเก็บเอา
แม่นบ่
อืมก็ละ
เอามาพี่มามาลูกเจ้าสิอมมามาพี่นะมันเต้นตกแตกตกแตกทำไมเพิ่นมันถึก
อืม
โอ้ยมันถึกน้ำบุญบุญมีไปลักอมเพิ่งไปได้นี่
หมดทีม
ฮะ ไปลักอมไม่ข่อยมันถึกน้ำ
ตายบ่
เรียบร้อยแล้วนี่
เดี๋ยวหน่อยเอาตัวใหม่อีก
เอาใช้ตัวใหม่ มีแต่จะเอาบุญมีได้มือเปลี่ยน
ซื้อเอา นั่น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 
ไปอมไม่ข่อยเนาะ
เดี๋ยวแล้วก็ลาก
เอาบุญมีได้มือเปลี่ยนให้เปลี่ยนบ่บัดเห็นอะไรบัด เปลี่ยนบ่
หมอ
อ้าว
เขามาหายนะ
ไม่บ่
เขาบอกให้
อย่าให้ระวังลูกจกมันบาดมือลูกเด้อปากปอง
อะไร
หาให้ลูกอม
ฮ่า
ทิมทิมเอาไปทิมไปให้ลูกอมไปซั่นบาดปากลูกนะโอ้ยไปสิเอาไปชังเออ
เนี่ยก็ลัก
เออ
จ้าบ้านนะไก่ อืมกูไม่ตกเตะ
อืม
พอจะคุยจะรอได้อยากเข้า
ผัวก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าสิไปขัวจิโร่บาดนี่พี่น้องเอ้ยไผสิจูไผให้บาด
จูดเองผู
เอาลูกขึ้นไปไว้เทิงเฮือนก่อนจังเฮ็ดนะ
ให้วันเพ็งเอาน้อง
เอาลูกขึ้นไปจุไว้เทิงเฮือนแล้วก็ขังไว้ คักบ่ประตูไอ้เกิงเฮ็ดน่ะ
คักเลย
คักได้บ่
ได้
งามซำนั้นบ่
งาม
ชุดงามบ่ซำน่ะ
ชุดงามชุดที่สุดเลย
งามที่สุดบ่ซำน่ะ เจ้าอันมีความรู้สึกแนวใดภูมิใจบ่เราเห็นให้ซำ
ภูมิใจ
ภูมิใจแฮงบ่ อืมภูมิใจแฮงพี่น้องเอ้ยสำหรับประตูไอ้เกิงเฮ็ดน้องดอย
ให้พวกคอย ไปจักปลาก่อนเมื่อคืน ให้ให้มันไปอีก
มาแดงให้ไปอีก
ตอนแรง อืม ไปเอาปลาไว้
อ๋อ ลักเอาบ่
ปลา ปลาสยามทางเด้
ปลาไผ
ปลาลุงคอย
ปลาลุงเจ้า
<laughs>
เอ่อ
ลายเด้อเนาะผม
ลูกเจ้าลุงจะปล่อยบ่
อืมปล่อยเด้อกินนองเนี่ย ปลาเอาเอาหลายๆเอาก็ก็ชอบลูกชายก็ชอบ
อืม โอ้ไปลักปลาลุงบาด
พี่จุ่มพี่
เพิ่นจักเพิ่นสิบ่ให้บ่
พอสิหายพอเอาบ่
เบี้ยพี่เจ้าเบี้ยพี่
อืม
ฮะ
เจ้าน่ะตัวนั้นพี่เจ้า
เออ
อืม
เนี่ยกูจะอะไรจุ่มพี่เลย
กินแห่ง บ่ได้ไปขายได้
มากินน่ะชื่อบ่เป็นหยัง
มากินซื่อๆ
คำขายนี่บ่ได้
ขายเนี่ยบ่ให้ขาย
บ่แม่นกบไอ้เกิงได้อยู่บ่จักยันเราลักขาย
ปะ อย่าได้ไปสั่งเด้
บ่ได้บ่ เราบ่ได้เอาลูกน้องไปนำบ่คืน
ไป
ไปทางประมาณได้บัด
เมื่อวาน
เจ้าว่าบ่ได้เกลือข้าวมันมาจากช่วง
อย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ดน้องลูก
จะเรียกแต่อย่างนี้เนี่ย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดกัน
อ้าวกันนะ มันนำไปเจาะวิยายที่ตะเกียวเจาะที่ที่ที่เฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่น
เฮ้ย
นั่น
ที่
เจ้าว่าบ่ค่อยเกลือข้าวอัน
โอ้ยข่อยเกลือแล้วมื้อเช้านี่ก็ได้นี่สำนี
มาบ่จ๊ะ เกลืออยู่บ่บุญเพลง
นี่สำนีครัวข่อยเกลือแล้ว
บุญเพลงแม่เจ้าเกลืออยู่บ่ข้าวมา
เลยบ่เกลือ
บ่ได้เกลือเลย
เนี่ย
อ่าน
ตรึมง่ายเที่ยวตะลนกาเหลือโรยทางเขาเที่ยว
ไก่ก็บ่ได้เกลือเลยมันได้ตายบ่ เออ
เกลือเลย ยายเชื่อเล็กน้อยนะ
มาก็บ่เกลือมามาบัดนานนี่ยันบ่เกลือมานี่ยันมาตายบัดนาน เนาะ
ว้าว
ไก่นี่ก็ยังเกลือแล้วบ่มื้อนี่ไก่นี่
อันไหนคือ
ยังบ่ได้เกลืออยู่ เออไก่ก็ยังบ่เกลืออยู่มัน
ยาวพอวันเพ็งเกลือเร็วเช้านี้อันนี้ก็ได้
เอาน้ำเด้เอาน้ำมาใส่ได้น้ำ
น้ำแล้วยัง
บ่เพลงไปเบิ่งอยู่มีน้ำบ่
บ่มี
ไปเอาน้ำมาใส่ ไปเอาน้ำมาใส่ไป เจ้าก็บ่อยากไปบ่ เจ้าก็ขี้ข้านบ่ ขี้ข้านบ่เจ้าก็
มันนี่ มันนี่ทาเต้หน่อยๆ
โอ้ยขี้ข้านแท้ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยบาดนี่เฮ็ดอะไรบาดนี่ ป้าลุงบ่ซื้อน้ำมะพร้าวมาให้กินดอกแบบ
ไปเด้ออ่ะเดี๋ยวอ่อนรวน
ไปนะ
ไปด้วยกัน
ไปนะ
ไปเด้อกันที่ติกเตียนเลยยาลงเช้าตั้งน้ำตั้ง เพิ่งก็อยากได้ผู้อะไรได้มันเว้าเลย
ไผน่ะ ลูกเจ้านี่ ว่าหรอกเว้าไปทุกที่ทั่วแดนได้ยังน้อยหนึ่งไผจะเอา เช่นเว้าพาลูกเว้า อย่าพาลูกเว้าเด้อบัดนี้เด้อ ลูกยังน้อยอยู่เด้อ
อ้าวใส่ปากเอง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 
ยินบ่ข่อยบอก
เคยได้ยินแล้วพวกนี้เจ้า
เออเขาบอกนะฟังแหน่บ่อยากฟังกันจังดิ ถ้าฟังแต่บ่ลาวบ่ บัดเรามาคือบ่ปากบัดเรามา ฮะ บัดเรามาเราบ่เว้าหยังเฮ็ดโคตรอยู่คือเต่านี่ เนี่ย
เจ้าได้คือกันนั่นแหละ
คือกันหยัง
อย่าว่าอย่าว่าเสียจอย
เอ้าเขาเว้าเรื่องจริง เขาเว้าเรื่องจริงมันบ่ยอมรับ
เขาบอกปากไม่เจ้าเว้านั่นเลย
อ้าว
ไปอยู่ซื้อนี่จ้ะ
อ้าว นางโดยเป็นอะไรแปลกๆวันนี้
<laughs> เหมือนมี่อยู่ที่ เอ็มนั่นแล้วแกก็สุขัวไปอะไร ไม่ใช่เลย
นะ
เอ็มง่ายกูสุขัวไปไปจ้าเรามาปีนทีอู้ดิ จ้าเราไว้แล้วของเราไว้
ดึก
ยังมื้อนี้ยังบ่ได้เห็นกินข้าวมามื้อนี้
ยังไม่ได้กินข้าว
จักหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจักหน่อยเห็นกินข้าวอีกต้องเห็นนะแต่ละมื้อนะ ต้องเห็นเรากินข้าว คำบ่เห็นบ่ได้บ่แม่นนางดอยคำบ่เห็นเนาะ แม่นบ่คือบ่แม่น เอ้อเฮ็ดบ่ยอมปากอีกโอ้ยนางเอกเพิ่นเจ้ดอยเอ้ย <laughs> เจ้ดอย
ชอบเลย
เจ้ดอยบ่
ชอบเลยกันที
เจ้ดอยบ่คือคุณนายดอย เอาเอาจะเอาเจ้ดอยบ่คือจะเอาคุณนายดอย ฮะ
บัวนะคงไม่ได้เป็นสีได้
ผู้เสียงรถจักรบ่จอยมาแล้ว แม่นบ่
อ้าวว้า
พี่ชาย
นี่ตักอ้าวตี
เสียงรถนี่
เอาเดี๋ยว
โอ้ ไอ้ตักเลย
เด้
ตีกับตีอ้าวมันกันในอยู่
แม่นบ่
แม่
แม่นบ่
บัวนะเขารู้
มาใกล้เพิ่นได้จังสิจัก บ่าวลาวยันเราเข้าไปทางบ้านนางแดงพุ่นมื้อนี้
มันรอเลย นะ
เราไปเบิ่งเสาเด้เราสั่ง
จะตัวจะตัว
ให้ผู้ ให้ ให้ผัวนางแดง
มืออื่นเลยจะตัวมัน
ให้ผัวนางแดงไปตัดเสา ตัดเสา
เช้า
เออเฮ็ดเฮือนจำเฮือนเจ้านี่
ทำเพื่อน
เก้าต้น
ทำเพื่อนคอยเนี่ย
แม่น ดีใจบ่เอื้อยสิได้เฮือน ฮะ
บ่ดีใจ
เดี๋ยว
เมื่อนำคอยเจ้า คอยจะเอาเมื่อมื้อนี้พ่อเจ้าก็บ่อยู่ เอาให้คอยชาบุญเพ็งเนาะ น้องลอยเอาให้บ่ คอยจะเอาเมื่อเข้าโรงเรียน
บ่
โต้ยคอยก็ซื้อให้มาอีกโต้ยนี่
โอ้ยอาสิเอาน้อง
เอ้าอยู่
ว่าไปตัวที่
อยู่ก็บ่เอาน้องเด้เจ้าจะไปเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวอยู่ก็บ่เอาน้อง
ขอได้บ่ได้เจียวนะเขาเนี่ยให้พูดเจียวผู้เดียวเลยนี่
จะหย่าแล้วบ่บัดนี้
อย่า
ลามือเด้
ลาเลย
เออ
ไปสิเอาลูกอันเจียวเขาเลยลูกก็ ลงไปตำปลาเขาแล
เออ้
ว มันบ่คันบ่เที่ยวนี้
ลามือแล้วมัน
มัน
แบบว่าดินน้ำขี้ดินแบบนี้ได้จะบ่คันบ่
คลินใครแน่
ขี้ดินแค่นี้
ให้มันอาบน้ำ
เอออาบอาบให้ลูกอยู่บ่น้ำกูมื้อนี่
โอ้ยค่อยอาบเลย
เออ
ตาเจ้าว่าเห็นจะอาบหรือบ่แต่อาบอะไรว่าอาบมันสิอยู่ในบ่ขนาดคอย
<laughs> นางดอย เดือดตลอดเด้อ
คอยบ่อาบน้ำนี่คอยอยู่บ่ได้เลย
เนาะเดือดแท้นางดอยฮะ
บ่ได้อาบน้ำตายแล้วคน
บางหนาวๆมื้อนั้นคือว่าบ่ได้อาบน้ำหาหากะ
โอ้คอยอาบเด้อคอยนอนบ่ม่วนคอยบ่ได้อาบน้ำ
บางจักมื้อบ่ได้อาบมาช่วงมันหนาวบางกินนี่
คอยบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ไปมือเลยคอยอาบเลยเด้อ
ผัวเจ้าบ่ได้อาบเนาะ
ครูคอยที่บ่ได้อาบ
น้าอาบอยู่หนองพุ่นมาจาก
จักแล้วคอยบ่เห็น
อืม
คอยนี่อาบอย่าเห็นน้องนะ เนี่ยลูก
โอ้ หยอกกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเจดอยนี่ นะเมื่อป้าเจดอยก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดีเจดอย
สบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปพี่น้องเนาะผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำในทาย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะเพียงเนาะ อ่ามาจอยกันยังมาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ